สวัสดีครับนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ผ่านไปพี่น้อง สำหรับไอ้เลือกตั้ง เลือกตั้งนายกเทศบาล นะครับ บางบางบางพื้นที่นี่ก็ยังไม่เลือก เพราะว่ายังเป็นตำบลนะครับ อ่า บางพื้นที่ก็ได้เลือก เพราะว่าเป็นเทศบาลนะครับ ก็จบไปพี่น้อง คือจะมาเล่าวันนี้นะครับ ก็นี่แหละจะมาเล่าให้ เอฟ ซี นะครับฟัง คือ ในการเลือกตั้งพี่น้อง ก่อนเลือกตั้งนี่นะครับ เพิ่นก็สิสวัสดีเฮานะครับ มาขอคะแนนเสียงนะครับ ก็ตามธรรมเนียมของการเลือกตั้งนะพี่น้อง มาแนะนำโตนะครับ ขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนนะครับ ไหว้หมดเลยพี่น้อง ไหว้ตั้งแต่ยันหมานะเสากันหัวก็ไหว้ นะครับ ไหว้ไปหมดนะครับ ก่อนที่จะเป็น แต่พอเป็นแล้วนะครับ พอถามฮอดประชาชนพี่น้อง ขี่รถผ่านเนี่ย ก็ไม่ถามนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าองค์นะครับ องค์มากเลยนะครับ แล้วก็มาดใหญ่พี่น้อง บางคนก็มาดใหญ่ บางคนก็เฮ็ดงานดีเด้ อันนี้นะผมเว้าเนี่ยคือสิมาเว้าสะท้อนในบางคนที่เพิ่นมาดพี่น้อง นี่แหละ มาดนี่นะครับ จะเล่าให้ฟังมาดนี่ มันมี คำว่ามาดพี่น้อง คำว่ามาดนี่นะครับ มันก็จะเป็น ถ้าเป็นเกี่ยวกับเฮ็ดบั้งไฟก็สิเป็นกำมะถันนะครับ ถ้าเป็นคนว่ามาดแล้วก็คือทาใหญ่นั่นแหละพี่น้ององค์นะครับ เห็นไทบ้านก็บ่ถามดอกพี่น้อง ไทบ้านไปขายของสิก็บ่อยากซื้อซอยดอก อันนี้บ่บ่ได้ว่ากันพี่น้อง บางครั้งนี่การซื้อของซอยกันห้าบาทสิบบาท เห็นผู้เฒ่าเอาผักเอามีไปขายนี่ก็ ซื้อซอยเพิ่นน่ะห้าบาทสิบบาทมันก็ เป็นกำลังแรงใจนะครับ คือมันสร้างแรงจูงใจแรงกำลังใจให้กับ ผู้เฒ่าเอาของไปขายนะครับ คือขี้ถี่พร้อมมันแหละนะครับ มาดก็ใหญ่นะครับ อันนี้แหละนะครับคำว่ามาดนี่ คือถ้ามาดนี่ เอาใส่ดินประสิวไปทำบั้งไฟอ่ะ ถ้าใส่แต่พอดีพี่น้องบั้งไฟนั่นก็ขึ้นดีเด้ คือดินประสิวมีประสิทธิภาพ มันก็ขึ้นสูงนะครับ ขึ้นสูงทำเวลาได้ดีนะครับ คนก็เหมือนกันพี่น้อง ถ้ามาดดีมาดพอประมาณ คนก็มัก คนก็ชม คนก็ย่องนะครับ แต่ถ้ามาดเยอะนะครับ คนก็หมั่นไส้นะครับ พอได้เป็นแล้วก็มาดหลายพี่น้อง เออบ่อยากมาเว้ามาจากับเฮาละขี่รถผ่านสิก็บ่ถามคนถาม ไทบ้านนะครับจั่งซี้ก็มีครับ ก็ก็เห็นนะครับ ไปพ้ออยู่ไสจั่งซี้เมื่อก่อนน่ะ เออ เคยมาขอคะแนนเสียงจากเฮานี่หวัดดีเฮา จนขี้คร้านพี่น้อง คือตอนที่มาขอคะแนนเสียงนี่ยกมือสวัสดีเฮาจนเอ็นเข่าเปี้ยง ยกแขนหลายๆแต่พอได้เป็นแล้วเป็นไงพี่น้อง ฝีอยู่ไหลยกท่ายกแขนโอ้ย จะเป็นมาดคักมาดเนี่ยที่บ้านเขาก็มันใส่นี่แหละ คำว่ามาดเนี่ย นะครับต้องมีให้พอดีนะครับมีให้พอประมาณ คือถ้าใส่หลายปุ๊บนี่ถ้าใส่บังไฟบังไฟก็สู้ค่าห่านนะครับ บังไฟก็บ่ขึ้นคนก็คือกันนะครับมาดหลายเขาก็บ่เลือกเขาก็มันใส่เออ ก็เพราะซ้ำนั่นล่ะแม่นสิใส่กระสุนยิงไปเท่าใดนั่นเขาก็ เขาก็บ่เอาคือเก่า คือสิ่งที่คนรับบ่ได้อีหลีนี่ก็คือนี่แหละพี่น้อง คำว่ามาดนี่แหละ เห็นเห็นอยู่ไสก็ทักทายสวัสดงสวัสดีกันนะครับ หรือว่าบ่สวัสดีก็ทักทายก็ก็ก็พอแล้วนะครับ เออเห็นผู้เฒ่าผู้แก่เอาของไปขายนะครับก็ซอยเพิ่นห้าบาทสิบบาทแค่นั้นแหละเป็นกำลังแรงใจนะครับ คือ มันก็บ่ได้เสียหยังหลายนะครับผมว่านะคุณเอาเงินห้าบาทสิบบาทเนี่ยซื้อของเพิ่นเนี่ยเวลาเพิ่นไปไปขายเนี่ยเป็นกำลังแรงใจกันเนี่ยดีกว่ามื้อเจ้าสิอยากเป็นเอาเงินมาแจกผู้ละ เอาเงินมายิงผู้ละ สองสามร้อย นะมันไม่มีประโยชน์ดอกเออเจ้าสิมาทำความดีแค่มื้ออยากเป็นนะ นะครับฝากไว้นะครับคนที่มาดูคลิปผมนี่แหละถ้าจะลงสทหรือว่าคนที่ได้เป็นอยู่เนี่ยหรือว่าเป็นนายกเนี่ย ฟังไว้ว่าเนี่ยสิ่งที่ผมบอกมันแม่นบ่นะครับว่าคุณน่ะอยากเป็นน่ะ คุณกล้ายิงนะครับหัวละพันหัวละสองพันคุณก็กล้ายิงเขา แต่เวลาคุณได้เป็นแล้วเนี่ยห้าบาทสิบบาทเนี่ยเวลาเขาไปซื้อของเนี่ยคุณซื้อซอยเขาบ่คุณหรือว่าเวลาเทศบาลยางพานนี่คุณได้ถามเขาบ่เออกินข้าวกับหยังเออเฮ็ดหยังอยู่ถามแค่นี้คนก็ดีใจแล้วพี่น้อง ไม่ต้องไปเอาเงินอะไรมายิงมากมายหรอกนะครับ คืออย่าองค์พี่น้องเป็นแล้วอย่าองค์มาดจะเยอะ ถ้ามาดเยอะชาวบ้านก็สั่ง ว่าแต่ไทบ้านน่ะใครๆก็ไม่ชอบพี่น้อง คือร้อยทั้งร้อยน่ะคนบ่มักคนทายใหญ่คนหมัดใหญ่ดอกนะครับ เพราะมันใส่นะครับอันนี้พูดจริงๆพี่น้อง ก็คือถ้าหมั่นไส้แล้วปุ๊บนี่อย่างอื่นมันก็จะตามมาเนี่ยพี่น้องเขาก็สิบ่กล้าให้แม่นเฮาสิไปยิงเพิ่นหลายปานใดเพิ่นก็จำฝังใจคือเก่านั่นแหละว่ามันมาดใหญ่ เลือกหัวมันที่หยัง เออ เวลามันเป็นแล้วมันทายใหญ่คือหยังต่อเห็นคนก็บ่หวัดดีเห็นคนก็บ่ถามอย่าให้เขาเจ้าได้เว้าจังซั่นพี่น้อง บ่ตหวัดดีเพิ่นก็ถามเพิ่นก็ยังดีแม่นบ่ อันอันนี้ก็เว้าสู่ฟังซั่นดอกนะครับเห็นแล้วเห็นหลายคนนะครับ ตอนได้เป็นก็ทายใหญ่อยู่แหล้ว มื้อบ่ได้เป็นหมู่เจ้าอะสิจั่งใดล่ะเพราะว่าการดำรงตำแหน่งพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ มีอะไรยั่งยืนพี่น้องเออมันเป็นแค่ของเงินอุปโลกหัวโขนกันขึ้นมาซื่อๆอย่าไปยึดติดนะครับหมู่เจ้าเป็นได้หมู่เจ้าบ่ได้เป็นก็ได้ เพราะว่ามันเป็นของบ่แม่นของไผพี่น้องอืมจักมันเป็นของไผกันแน่ล่ะเปลี่ยนกันเปลี่ยนอยู่เพราะปานนั้นล่ะ นะครับอ้าวก็ฝากไว้นะครับคนที่ได้เป็นก็อย่าองค์ก็แล้วกันพี่น้อง คนเป็นแล้วก็ ทำดีต่อไปครับ เห็นไทบ้านก็ถาม เห็นเพิ่นไปขายของก็ซื้อซอยเพิ่น เห็นเพิ่นขายบักหอยก็ซื้อโลด ถุงหนึ่งสองถุงน่ะ ห้าบาท สิบบาท เป็นกำลังแรงใจให้กันครับ อย่าสิมาหวัดดีแต่ยามมื้อเป็นเถาะ เขาบ่เห็นดอกความดีแบบนั้นนะครับ ชาวบ้านเขาไม่ได้โง่นะครับ อ่า เอา พี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวจบคลิปไปเท่านี้แหละครับเนาะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ